กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะผมอยากจะเพิ่มนะครับท่านนายกครับ ต้องไม่โกหกประชาชนด้วย นะครับและไม่ใช่มีแค่น้ำลาย เศรษฐาให้สัมภาษณ์ ตื่นจากฝัน ลงมือทำ นะ ทำงานหนักมีวินัยเศรษฐานะเศรษฐาก็บอกนะเคล็ดลับความสำเร็จนี่ผมดูจากอะไรข่าวสด เคล็ดลับความสำเร็จนะครับนายกเศรษฐาบอกต้องทำงานหนักและมีวินัยผมอยากจะเพิ่มนะครับท่านนายกครับ ต้องไม่โกหกประชาชนด้วย นะครับและไม่ใช่มีแค่น้ำลาย นะการพูดว่าเคล็ดลับความสำเร็จทำงานหนักมีวินัยมันแค่น้ำลายครับท่านต้องทำงานหนักและต้องทำจริงๆไม่ใช่พูดอย่างทำอย่างมีวินัยก็ต้องไม่โกหกประชาชนจริงไหมครับจุกรู จุกรูจุกรูครับ พิเศษ พิเศษถี ทำงานหนักมีวินัยต้องไม่โกหกเอาเพิ่มไปอย่างนะพี่เศรษฐานะ ผมเชียร์รัฐบาลนะครับและผมรักท่านนายกมาก ติดตาม สิ่งที่ท่านพูดไว้ที่ท่านขี้คุยขี้โม้ไว้ท่านต้องทำให้สำเร็จต้องทำงานหนักๆหน่อยนะไม่ใช่ว่าโกหกหนัก แม่น้องม่อนเจ้าของเพจดันลั่นทวงความยุติธรรมให้ลูกจมน้ำขณะเข้าค่าย4 วันโรงเรียนยังไม่รับผิดชอบ อันนี้ก็เป็นเวรเป็นกรรมนะครับโรงเรียนนะครับเอานักเรียนไปเข้าค่ายก็ปล่อยจนจมน้ำตายไปเนี่ยก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ ออกมายอมรับผิด เนี่ยนะเห็นแล้วก็น่าสงสารเนี่ย หมาเขาก็มายืนมานั่งอยู่หน้าศพด้วย นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ แฉสาวราชบุรีเบื้องหลังวงการดักโหดชายไต้หวัน โพสหาทีมสังหาร โหดที่หมายนะสมัยนี้คนเรานะ ข่าวสดครับ รวบหนุ่มขายประกันขายข้อมูลคนดังเพียบ รวบอดีตพนักงานบริษัทประกันขายข้อมูลลูกค้าอ้างโควิดขายข้อมูลรายได้เดือนละแสนคนดังดาราก็โดนเพียบสรยุทธ์ก็โดนด้วยนี่ครับข่าวด่วนจากข่าวสดครับ โอ้แม่งเอาข้อมูลไปขายนะเนี่ยวันๆกูก็ยังสงสัยเลยอยู่ดีๆก็โทรมาหากูกูไม่รู้จักมึงเป็นใครเนี่ย นะ มีอะไรที่น่าสนใจอ่ะ เมียนมาละซ้ำ นะสถานการณ์รัฐฉานยังวิกฤต กองทัพเมียนมาละซ้ำหลังโดนตีแตกหลายจุด โร่ยอมแพ้พลมานโอ้โหนี่ฆ่ากันสงคราม นะระวังหน่อยนะใครไปพม่าก็ต้องระวัง ทั่วไทยเย็นลงอีกเหนืออีสาน4 องศาข่าวสด ก็ดูแลสุขภาพด้วย พี่อ้อย เปิดความรู้สึกถึงดีเจโก้ไม่คิดว่าจะไม่ได้ยินเสียงน้องตอนเช้าอีกแล้ว เตือนภัยในห้องน้ำมีนาฬิกาไปแขวนไว้ในห้องน้ำสุดท้ายกลายเป็นซ่อนกล้องแอบถ่ายในห้องน้ำโอ้น่ากลัวชิบหายได้จากข่าวสดนะเนี่ยใครไปเข้าห้องน้ำที่ไหนต้องมีนาฬิกาด้วยเนี่ย ให้สงสัยไปก่อนเลยว่าอาจจะมีกล้องซ่อนอยู่ในห้องน้ำน่ากลัวนะ คนก็จะขี้จะเยี่ยวมึงก็ไปแอบดูเขาไอ้วิบากไอ้จังไรพวกนี้ ด่าแม่งซะหน่อยดีไหมครับพี่น้องเห็นด้วยไหมเห็นด้วยช่วยกูด่าด้วย เกาหลีใต้ออกกฎหมายห้ามกินหมาผมว่าโชคดีไหมอันนี้ดีนะผมเห็นด้วยเพราะผมเป็นคนรักหมา ออกกฎหมายห้ามกินหมาของกินเยอะๆมันจะไปแดกมันทำไม เห็นไก่ไร้เนี่ยอ้วนเลยนะถ้าแม่งรอดไปแล้วสงสัยเอาไปกินหมดอ้วนท้วน เนื้อดีเลยน่ะ เห็นไก่ไร้เนี่ยอย่าไปแดกมันเลย มีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็พยายามหาข่าวหาอะไรที่มีประโยชน์กับประชาชนอ๋ออีกข่าวนึง มีคนไปลงข่าวบอกว่ามีภาพหมู่มีเสี่ยแป้งและลูกน้องอีกประมาณ10 กว่าคน นะครับ ไปลงข่าวแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการถ่ายภาพฉลองหลังจากแหกคุก นะสุดท้ายแล้วตำรวจเขาบอกเป็นความเท็จ ก็ฝากสื่อมวลชนนำเสนอข่าวอะไรต่างๆเนี่ยตรวจสอบหน่อยไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เรตติ้งอย่างเดียว นะดูบ้างมันเป็นข่าวจริงข่าวปลอมหาอะไรก็จะเอาแต่เรตติ้งเอาแต่คะแนนนิยมเอาแต่สปอนเซอร์ตรวจสอบดูก่อนเสี่ยแป้งเนี่ยออกจากคุกมาเขาโกนหนวดโกนเขาแล้วแต่ไอ้ภาพเนี่ยแม่งหนวดเขาเฟิร์มเลยต้องดูหน่อย สองผัวเมียเกาหลี ที่หลบหนีจากทัวร์ เปิดเผยตัวแล้วไม่ได้หนีไปทำงานไม่ใช่ผีน้อยแค่หนีไปเที่ยว ไอ้เรื่องนี้ก็อยากจะฝากนะครับว่าไอ้การหนีออกจากทัวร์เนี่ยออกจากคุกทัวร์อะไรต่างเนี่ยมันต้องเห็นใจไอ้ตัวไกด์เขาด้วยผมเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะเดือดร้อนก็ต้องรับผิดชอบก็โดนแบน5 ปีก็ไม่ต้องทำมาหากินหาแดกในการเข้าประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงจะหนีไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยมึงก็บอกเขาหน่อยให้เกียรติเขาหน่อยมึงไปกับเขาเขาต้องรับผิดชอบประเทศเขาก็จะแบนก็ไม่ต้องมีไม่มีอาชีพหมดอาชีพทางทำมาหากินหาแดก นะครับ จริงไหมครับ ผมเนี่ยไปเที่ยวเดี๋ยวเวลาไปทัวร์ไปลอนดอนเนี่ยพอสมมติว่าไปสัก10 วันผมก็บอกเฮ้ยพรุ่งนี้กูขอเที่ยวเองนะก็บอกเขาให้เบอร์เขาติดต่อเราได้ไม่ใช่แม่งหายไปจากลอนดอนเลย วันดีคืนดีก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในอะไรต่างๆไม่ใช่ผมเนี่ยผมไปต่างประเทศเนี่ยผมไปทัวร์เพราะแม่งสะดวกดีเวลาติดต่ออะไรมันง่ายจองโรงแรมก็ง่ายเที่ยวสถานอะไรก็ง่ายง่ายหมดเรามีเวลาเราก็ไปขับรถเที่ยวเพื่อนเราอยู่ในลอนดอนเยอะแยะมากมายก็พาไปเที่ยวกันเสร็จแล้วเราต้องให้เบอร์ไว้ถึงเวลาเราก็ต้องกลับมาไม่ใช่หนีหายไปเลยเงี้ย นะคนที่เป็นไกด์เป็นอะไรเขาก็เดือดร้อนเขาก็โดนแบนเนี่ย ช็อกข่าวร้ายกู้ภัยแจ้งหนุ่มชนดับ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ระวังระวังกันหน่อย เศรษฐาให้สัมภาษณ์นะหารือเอเปกลงทุนไทยนี่ข่าวสด ก็เวลาไปมาเนี่ยก็ไปหารือหาอะไรต่างๆเนี่ย นะอย่าไปโม้อย่างเดียวน้ำลาย นะชวนใครมาลงทุนมีใครมาลงทุนบ้างไหมมีใครเชื่อเศรษฐาไหมไปต่างประเทศก็บอกเศรษฐกิจบ้านเราดีทุกอย่างดีหมดนะแต่อยู่ในประเทศบอกบ้านเมืองเราวิกฤตเราต้องไปต้องแจกเงิน จะเอายังไงกันแน่วะเศรษฐา ผมก็งงเหมือนกันนะ นะครับเราก็ดูนะข่าวสารมีอะไรที่น่าสนใจเราก็ดู นะ ติดตามเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยเราก็นำเรื่องนำอะไรต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง อะไรมีประโยชน์เราก็เอามาเล่านะ พี่น้องก็ติดตามนะมีคดีความมีปัญหาข้อกฎหมายโทรศัพท์มาไม่ต้องเสียตังค์ รายการนี้ยินดีนะอยากดังอยากออกทีวีอยากอะไรต่างๆไม่ต้องเสียตังค์นะ จะไปออกรายการดังๆไหนมาส่งมาให้ผมผมประสานงานให้ไม่ต้องเสียตังค์ออกรายการได้เลยอยากดังอยากอะไร นะบอกเลยครับคดีไม่คืบหน้าอะไรว่ามาเลยอิทธิพลอะไรได้หมด ต้องให้มากขึ้นถ้าพ่อแม่พยายามไม่เพียงพอลูกเราก็ต้องกลายเป็นอาชญากรเด็ก อันนี้เรื่องจริงนะผมคุยกับนักจิตวิทยามาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บางเขนนะครับ ต่อมาครับดาวแปดแฉกบอกว่าอะไรเห็นออกจากประเทศไทยแล้วหนุ่มชาววานูอาตู1 ใน 4แก๊งฆ่ารัดคอมัดมือมัดเท้าหนุ่มชาวไต้หวันหมกโรงแรมกลางกรุงน่ากลัวใช่ไหม แม่งฆ่ากันเสร็จแล้วก็หมกอะไรต่างๆมัดมือมัดเท้าหั่นศพ คนไทยต่างประเทศในเมืองไทยแม่งโหดที่ไหน ครบคนไม่ต้องดูหน่อยนะ บิ๊กโจ๊กลาบวชนะตามสบายนะ ข่าวพวกนี้ผมไม่ค่อยให้ราคา นะครับจะบวชก็บวชไม่เกี่ยวนะครับผมนะ มีอำนาจก็หมดอำนาจได้บิ๊กโจ๊กสมัยก่อนก็มีอำนาจตอนนี้ไม่มีอำนาจก็ต้องไปบวชธรรมดา คนเราขึ้นเร็วก็ต้องลงเร็วแค่นี้มันก็ไม่มีอำนาจนะ ก่อนดูแลสืบสวนสอบสวนก็มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน จะเรียกใครมายังไงเรียกตำรวจคนไหนมาก็ต้องมาไม่มาก็โดนวินัย นะครับ ตำรวจสอบสวนกลางหรือที่เรียกย่อว่า CIB ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมสารพัดเว็บตุ๋นเหยื่อโอนเงินพบเงินหมุนเวียน 7,000 ล้าน อันนี้ก็จากดาวแปดแฉกนะครับ เนี่ยไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยทำยังไงนะเพิ่มโทษประหารชีวิตหรือยังไงเนี่ยทำไง ปลอมเว็บไซต์ปลอมอะไรเว็บทนายคลายทุกข์ก็โดนปลอมนะครับ คนระยำทั้งหลาย ขอหมายจับแก๊งฆ่า4คนคดีฆ่าหนุ่มไต้หวันลัดมัดคอลัดมัดเท้าหมกโรงแรมสน.บางนาจากดาวแปดแฉกแม่งโหดชิบหายเลย เนี่ยมันฆ่ากันเอง จีนเทาไต้หวันเทาฝรั่งเทาเต็มบ้านเต็มเมืองเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร ฝากนายกนะฝากกระทรวงมหาดไทย นะครับ ฝากตำรวจฝากฝ่ายปกครองว่าคุณจะหาทางยังไงในการป้องกันอาชญากรรมแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองเอานักท่องเที่ยวเข้ามาแม่งเอาโจรเข้ามาด้วย นะเปิดผับตีสี่แม่งก็แดกเหล้าจนถึงตีสี่แดกจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอุบัติเหตุแม่งก็เต็มบ้านเต็มเมืองขับรถแล้วเมาชนคนตายเยอะแยะว่ะเปิดถึงตีสี่ทั้งกินทั้งแดกถึงตีสี่ ถ้าเกิดแม่งมีการชนกันตายเนี่ยผมอยากจะถามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการเงินต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวคุณจะรับผิดชอบต่อความตายอย่างไร จะรับผิดชอบอะไรหรือว่ากูจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเดียวตายหาตายโหงก็ไม่ได้เกี่ยวกูอย่างนั้นหรือไม่ต้องคิดให้ครบรอบด้านพี่น้องครับ คนไม่รู้ว่าอีโดมิเน่ต่อไปก็ตีสี่ตีห้าก็โดนรถชนตายเพราะเมา มันไม่ได้ขับรถเองจะมีมาตรการยังไง นะครับ หมายจับหนุ่มเมียนมาและสาวไทยนางนกต่อเร่งหาตัวทีมฆ่าอีก2คนคดีลัดคอไต้หวันโอ้โห โจรเจอเต็มบ้านเต็มเมือง แก๊งขโมยข้าวเปลือกโอ้ชาวนาก็เดือดร้อน แก๊งขโมยข้าวเปลือกในโรงสีสร้างความเสียหาย20 ล้าน ที่อยุธยา แต่โจรแม่งเยอะข้าวเปลือกเขายังขโมยเลยตั้งเท่าไหร่20 ล้านเนี่ยแม่งต้องมากันเป็นทีม นะครับ นี่จะทำไงครับแค่มองหน้าเยาวชน3คนสารภาพใช้มีดไล่ฟันเด็กนักเรียนชายได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นสมุทรสาคร มองหน้ายังไม่ได้เลยคนไทยเรา อะไรกันมาแม่งจะโหดกันขนาดนี้มองหน้ายังโดนแทงเลยครับ แค่มองหน้ากูทำไมล่ะโอ้โห มันอะไรมันจะขนาดนั้นมองหน้ามันยังไม่ได้เลยอ่ะ ฮะ กูก็ไม่รู้ยังไงแหละกดไลค์กดแชร์กันหน่อยโปรโมทเพจให้กูด้วย นะพี่น้องประชาชนจะได้ติดตามเพจพี่เด นะครับเพราะเดี๋ยวนี้แม่งปิดกั้นการมองเห็นไปหมดอ่ะ นะทำไปทำมาก็แม่งกั้นกันจนกูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย กูต้องจ้างไอ้เฮงไกไลท์มาดูเนี่ย ช่วยกันครับช่วยกระจายไป บอกต่อๆกันไปว่าพี่เดเขาพูดดีพูดมันสะใจกวนส้นตีนดีอะไรต่างก็ว่าไปนะสาระล้น ร้องทุกข์เอาผิดเด็กนักเรียน10 คนปลอมไอจีหลอกล่อโชว์ของลับและนำไปประจานดาวแปดแฉก โอ้โหแม่งมีแต่โจรแม่งอ่านไปตรงไหนเนี่ย จับหนุ่มวัย25ชาวลพบุรีบัญชีม้าหลอกโอนเงินกล่องสุ่มพิมพ์ริพายโอ้โหวันนี้อย่าไปเชื่อหาอะไรเยอะ นะ โดนหลอกโดนต้มอะไรใครมีปัญหาเรื่องคดีความปัญหาข้อกฎหมายก็ปรึกษาทีมงานทนายคลายทุกข์ได้ไม่มีค่าบริการอะไร นะครับ ไปดูนะมีอะไรที่น่าสนใจนะ เราก็ให้ความรู้กันเต็มที่ครับพี่น้องครับ สบายๆนะ รายการเราก็สบายๆ